เขาเคย ลบรูปคุณ หรือแค่ หลบตาใจตัวเอง ไพ่ Five of Cups ความเจ็บที่ไม่มีใครรู้ เขาอาจไม่ได้พูดว่าเสียใจ แต่ในความเงียบของเขา มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ค้างคา ไพ่นี้บอกว่าเขาอาจเคยลบรูปคุณ แต่ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกอะไร กลับกันเขารู้สึกมากเกินไป จนต้องตัดสิ่งที่กระตุ้นหัวใจออกไปชั่วคราว เพราะการมองเห็นมันทำให้เขาเจ็บอีก เขาไม่ได้ลบรูป แต่ลบเพื่อหนีจากสิ่งที่เขารับมือไม่ได้ ไพ่ใบที่สอง Two of Swords หัวใจที่สับสน ว่าจะลบหรือจะเก็บ บางวันเขาอาจเปิดดูรูปคุณแล้วแอบผลอยิ้ม แต่บางวันเขาก็รู้สึกแพ้ เพราะภาพคุณทำให้เขาใจสั่น ไพ่นี้บอกว่าเขายังลังเล ไม่กล้าเผชิญกับความจริงในใจระหว่าง ยังรัก หรือแค่คิดถึง เขาจึงเลือกปิดตาใจตัวเอง เพื่อไม่ต้องเผชิญกับคำตอบที่อาจเจ็บเกินไป เขาไม่ได้ลบคุณ เขาแค่ปิดตาข้ามไป เพราะใจยังไม่พร้อมเปิดดู ไพ่ใบที่สาม The Lover ความสัมพันธ์ที่ยังฝังอยู่ในหัวใจ ไพ่นี้คือการเชื่อมโยงทางจิตใจที่ลึกระดับวิญญาณ แม้คุณจะหายไปจากมือถือเขา แต่คุณยังอยู่ในระบบประสาทของหัวใจเขา เขาอาจลบทุกอย่างในความเป็นจริง แต่ข้างในเขายังเรียกคุณว่าคนสำคัญ และบางทีเขาแค่รอเวลาที่จะกล้ากลับไปหาคุณอีกครั้ง เพราะบางความรักถึงแม้จะหายไปจากตา แต่ไม่เคยหายไปจากใจ สรุปจบไพ่ทั้งสามใบ เขาอาจเคยลบรูปคุณ แต่ลึกๆแล้วเขาไม่ได้ลบคุณจากใจเลย เขาแค่พยายามหลบตาใจตัวเองมา เพราะความรักครั้งนี้เจ็บพอที่จะไม่อยากมอง แต่ลึกพอที่จะไม่สามารถลืมได้เลย